กที บุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก็ พี่จอดมันคนจรจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย ช่วงนี้ค่อยๆขยับจังหวะแล้วกันนะคะ โยกย้ายตามกันได้นะคะ อยู่กันในบรรยากาศเย็นสบายแล้วกันนะคะวันนี้ โอ้ นวลน้อง เขาจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก็ พี่จอนเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาเขาช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย อ่าไปกันต่อแล้วกันนะคะในช่วงนี้อยู่กับ